X Series มาใหม่สุดหล่อรถโคตรสวยเอาคันนี้ไปโคตรคุ้มมาครับวันนี้เราอยู่กับ
สวัสดีจ้า เซลล์น้องไนท์ค่ะ
อ่าอะไรอีกสโลแกน
รถสวยคนสวยค่ะ
เอ อนะครับอยู่กับเซลล์น้องไนท์นะครับรถสวยคนสวยมารถคันนี้ปีอะไรจ้าน้องไนท์
รถตัวนี้เป็น X Series สี่ประตูปี สองพันยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสองยกสูงไหม
ตัวนี้เป็นยีราฟแคะหรือเปล่า
อ่าตัวเตี้ยเออตัวเตี้ยแต่ว่าคนสูงเออคนสูงคนสวยนะครับผมมาพร้อมกับแม็ก
หรอ แม็กเวลค่ะ
แบกเวลแม็กสวยไหม
แม็กสวยค่ะ
แล้วคนล่ะ
คนก็สวยค่ะ
อ๋อคนก็สวยภายในรถล่ะคะ
ภายในรถ
โอ้แอร์เย็นเย็นนะครับ
ไม่กิบ แอร์เย็นมากค่ะ
อ่า นะครับขนาดอยู่ตรงนี้ผมน้องไนท์ยังปิวสวัยเลยปิวแบบมาพร้อมกับพรมอะไร
ไม่ พรมมาเลย
เขาเรียกพรมกระดุมพรม วี ไอ พี นะครับรถสวยๆเลยพาลูกค้าดูรถด้วยสอนลูกค้าดูน็อตประตงประตูนี่หนูดูพาลูกค้าชี้ดูสวยไหม
อืม ดูอันนี้ สวยค่ะ
อ่ะไม่ขยับนะครับแล้วดูตะคงตะเข็บเดิมไหม
เดิมหมด
อ่าเท่ากับว่ารถไม่ได้ตำนะครับผมไม่ได้ชนมาแล้วก็พาลูกค้าดูนอกจากเราจะจีบกันแล้วก็ต้องแนะนำรถลูกค้าด้วยเอาดึงให้ลูกค้าดูดึงได้ไหม
เดิมทั้งคัน ใช่
อ่ะ ดึงเดี๋ยวเล็บหนูจะฉีกอ่ะ ถ้าเล็บไม่ดีอย่าไปดึงนี่เม็ดอาร์ตเดิมๆครับผมสวยๆเลยตัวนี้ไม่มีกระบะ liner มานะครับผมนะ
แต่ถ้าขอก็เอาให้ได้ค่ะ
มา อ่า เอาได้ไหม
ได้ค่ะ
ถ้าลูกค้าขอได้อยู่ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ
สเกิร์ตรอบคัน
อ่า X Series นี่มันจะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันมีสติกเกอร์นะครับถ้าไม่มีสติกเกอร์มันจะเป็น X Series ไหม
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นอ๋อถ้าพี่เอาสติกเกอร์นี้ไปติดรถพี่รถพี่จะเป็น X Series ไหม
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นอีกอ้าวทำไมอ่ะ
มันไม่เหมือนกันค่ะ
บอกไม่เหมือนกันนะครับผมเออเออเข้าท่าเข้าท่าเซลล์คนนี้เข้าท่าเฮ้ยเอาพาลูกค้าดูรถหน่อยรถเดิมไหมคะน้องไนท์
เดิมค่ะ
อ่าแล้วหนูเดิมไหม
เดิมค่ะ
เดิมทั้งคันไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเดิมทั้งคันนะครับผมไม่มีการศัลยกรรมตรงไหนใช่ไหม
ยังค่ะ
อ่า นะครับมาดูข้างในเดิมๆสวยๆเลยเลขไมล์เท่าไหร่คะ
เลขไม้สามหมื่นค่ะ
อ่าไหนขึ้นไปโชว์ลูกค้าดิ อ่าแล้วท่อมันแซดเสียงมันดัง
โอ้ ซ่อมมันแซด
อ่า โอ้ หมอนี่ใจห่อนแต่ว่าเฮ้ยนะครับไมล์สามหมื่นโลเปิดฝาโปร่งด้วยค่ะ เปิดฝากระโปรงนะครับกระจกปรับไฟฟ้าออกใหม่ป้ายแดงคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่น้องไนท์
เก้าแสนกว่าบาท
เก้าแสนกว่าบาท
แปดเก้าแสนเลย
อ่ามาซื้อกับน้องไนท์ราคาอยู่เท่าไหร่
หกแสนนิดๆค่ะ
หกแสนนิดๆประหยัดจากป้ายแดงไปถึงเกือบสองแสนกว่าบาทเนาะ
สองแสนกว่าบาทเลยค่ะ
นะครับผมเอาพาลูกค้าดูห้องเครื่องหน่อย
เพจเดิม
อ่าเพจเดิม
หัวน็อตเดิม
อ่าฝากระโปรง
ฝากระโปรงก็เดิมค่ะ
อ่าเครื่องเดิมๆนะครับชักก้านน้ำมันซิน้องไนท์ อ่า <laughs> ควันไหลไหมควันไหลไหม
ไม่ค่ะ
อ่าควันไม่ไหลไม่พุ่งเนาะว่าจะเปิดหม้อน้ำให้ดูแต่เครื่องมันสตาร์ทสักพักแล้วมันร้อนนะครับผม
เดี๋ยวมันจะเด้งเหมือนพี่
นะ เออน้ำไม่ลงไม่ดันนะครับผมเครื่องเดิมระบบความปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส กระจังหน้าหล่อๆเป็นรถปี สองพัน
ยี่สิบสองค่ะ
ราคาขายอยู่ หกแสน กว่าบาทนะครับสามารถซื้อได้ทุกอาชีพไหมคะ
ซื้อได้ทุกอาชีพค่ะฟรีจัด
อยู่เหนือซื้อได้ไหมอ่าฟรีจัดอะไรอ่าพูด
ฟรีจัด ฟรีจอง
อ่า
ฟรีโอน
อ่า อ่านะครับผมส่งฟรี
ส่งฟรีถึงที่
อ่าทั่วประเทศไทยนะครับผมอยู่เหนือก็ซื้อได้อีสานละซื้อได้ไหม
ซื้อได้ค่ะ
ใต้ละซื้อได้ไหม
ซื้อได้ค่ะ
มาซื้อกับน้องไนท์ใช้เงินกี่บาท
ใช้เงินกี่บาท
อ่าใช้เงินกี่บาทถ้าซื้อกับหนู
ซื้อกับหนูเหรอ
อ่า
หมายหมายถึงซื้อสดใช่ไหม
อ่า <laughs> ซื้อเงินสดซื้อเงินผ่อนนะซื้อกับหนูต้องใช้เงินกี่บาทถ้าซื้อเงินผ่อน
ซื้อเงินผ่อนก็พี่เนี่ยชอบถามอะไรแบบเนี้ย
อ่า เอาซื้อกับหนูก็เวลาหนูโฆษณาหนูก็บอกว่าเริ่มต้นฟรีดาวน์หนูก็บอกไปสิออกรถกับหนูก็ใช้เงินศูนย์บาทค่ะอ่าไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะเพราะว่าน้องไนท์ support ให้หมดแล้วคุณพี่แค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียวมาซื้อมาจองรถกับหนูได้เลยค่ะเรื่องอนุมัติหนูก็เอารถไปส่งให้ฮอดหน้าบ้าน
หอหน้าบ้านเลย
เออจำสโลแกนไว้พี่พูดพี่สอนเข้าใจไหมอ่าอ้าวถ้าใครสนใจคันนี้นะครับค่างวดอยู่ประมาณ
ค่างวดอยู่ประมาณหมื่นนิดๆค่ะ
หมื่นนิดๆนะครับประหยัดจากป้ายแดงไปแล้ว สองแสน มีส่วนลดให้อีก
สองหมื่นบาท
ครับผมถ้าพี่ๆสนใจสามารถติดต่อได้ที่
เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ หก สอง ห้า ศูนย์ แปด ห้า หก เก้า ศูนย์ ค่ะ
จ้ะ
แอปบ้านเขียวค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
ครับผมอ่าปิดพี่เสมสอนไปแล้ว
พูดว่า
อย่าลืมมาซื้อ
เนี่ย เออ อย่าลืมมาซื้อรถกับหนูนะคะ
อ่า อ่าอะไรอีก
น้องไหนรถสวยคนสวย
อ่าโอเคครับฝากน้องไนท์ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ